สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองป่ายสุผู้สุคนมื้อนี้ รายการ จ้ำแจ่ว เทิงคอนโด จะมาทำน้ำกระเจี๊ยบไว้กินเอง อันนี้คือน้ำกระเจี๊ยบ ที่สั่งมาจากอินเทอร์เน็ต ดูต้นทางที่สั่งมาก็คือมาจากศรีสะเกษบ้านเรา ทีนี้เราก็จะเอาน้ำกระเจี๊ยบ ไปต้ม ตอนนี้ผม ต้มน้ำ ไปแล้ว รอสักครู่ จนกว่าน้ำ จะมี ความร้อนแล้วก็ มีฟองปุดๆขึ้นมานะครับเราค่อยเอาน้ำเอ่อกระเจี๊ยบลง กระเจี๊ยบลงไปแล้วก็เกลือนะครับ เกลือก็ ประมาณเกินครึ่ง ถุง แล้วก็ เราจะปล่อยไว้นะครับ ให้น้ำเดือดเต็มที่ก่อนแล้วค่อยใส่น้ำตาล โอเคครับตอนนี้ เอ่อ เราต้มมาประมาณ ยี่สิบ นาทีแล้ว จะเห็นว่า เอ่อ น้ำกลายเป็นสีแดงแล้วนะครับแล้วก็ ตัวดอกกระเจี๊ยบก็ เป็นซีดเป็นสีซีดแล้ว ทีนี้เราก็จะตัก เนื้อกระเจี๊ยบออกนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะเอาน้ำตาล ใส่ลงไปนะครับ นี่เป็น น้ำตาลที่ผมใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าว ใส่น้ำตาลประมาณ ครึ่งกิโล ครับตอนนี้น้ำกระเจี๊ยบของเราก็เดือดเต็มที่แล้วนะครับ ซึ่ง จะเห็นว่า น้ำตาลที่เราใส่ลงไปละลาย หมดเรียบร้อยแล้วซึ่ง ก็เพียงพอเราก็จะปิดไฟแล้วครับ แล้วก็จะปล่อยให้เย็นแล้วค่อยกรอง เศษกระเจี๊ยบออก ตอนนี้ก็ น้ำกระเจี๊ยบเราก็ พร้อมที่จะเสิร์ฟแล้วนะ รอให้มันเย็นๆแล้วก็ เอาใส่กระติกใส่ตู้เย็นไว้นะเอาไว้รับประทานตอนไหนก็ได้ ตาม สะดวกนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็ จบเพียงแค่นี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ